สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสีพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับอ่าบรรยากาศช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับที่เฮานะครับได้มีการอ่าเอาหญ้าให้งัวกินนะครับ ผมหญ้าหญ้าที่เฮาให้งัวกินนะครับ ก็จะเป็นหญ้าในนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้งนะครับ ผมหญ้าก็ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยมีปานใดนะครับ ผมหญ้าที่เฮาเอาให้นะครับ ก็จะเป็นหญ้าที่เฮาปลูกไว้นะครับ ผมจริงๆแล้วนะครับเฮาก็จะมีการปลูกหญ้าค่อนข้างที่จะหลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมอ่าหลักๆนะครับก็จะมีอ่าหญ้าในนะครับหญ้าอ่าแพงโกลาหญ้าท้ายเขื่อนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วเฮานะครับก็จะมีการตัดหญ้าให้งัวกินนะครับ ผมเป็นหลักเลยนะครับ แล้วเราจะ พยายามนะครับบ่ให้หัวอาหารหรือหรืออาหารคนนะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะลดต้นทุนนะครับในการผลิตนะครับนะครับเบิ่งครับเฮานะครับให้งัวกินหญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผลผลิตที่ได้นะครับก็ค่อนข้างที่จะมีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ เพราะว่าเพราะว่างัว อ่าซุมื้อนี้นะครับมันก็จะเป็นงัว เอฟ ทั้งหมดแล้วนะครับ มันก็เกิดจากโครงสร้างมันค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็หนานะครับ เพราะว่า อ่างัวบราห์มันนะครับอ่ามันเป็นงัวที่มีเนื้อมีหนังค่อนข้างที่จะหลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคันเราอ่าเลี้ยงงัวสายพันธุ์ที่ดีนะครับงัวเป็นงัวลูก อ่าลูกกระทบหรือติดฮินดูบราซิลมาหรือติดบราห์มันมานะครับอ่างัวนะครับก็จะมีโครงสร้างนะครับ ค่อนข้างที่จะดีโครงสร้างค่อนข้างที่ใหญ่นะครับ ยิ่งติดอ่าบราห์มันมาหรือเป็นงัว F นะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะครับงัวก็จะมีโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมนี่ครับเราใส่พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับที่เป็นงัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ แล้วก็บวกกับการที่เราปลูกหญ้าให้งัวกินนะครับ ผลผลิตที่ได้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนื้อหนังของงัวนะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมการเจริญเติบโตก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้และก็ศึกษาไปนำกันนะครับ นี่ครับ นอกจากหญ้าเขียวๆที่เราให้งัวกินแล้วนะครับเราก็จะมี เฟียงนะครับฟางนะครับที่เตรียมไว้ให้งัวกินนะครับ ในช่วงบ่ายๆนะครับงัวก็จะมีการเคี้ยวเอื้องนะครับ อ่ากินเพื่อที่จะอ่าเฮ็ดให้งัวนะครับ มีการเจริญเติบโตที่ดีนะครับ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าเอฟทั้งหมดแล้วนะครับผม ค่อนข้างที่จะมีการเจริญเติบโตที่ดีมากๆเลยนะครับ อ่านี่ครับคันพี่น้องผู้ใดนะครับ อยากมาเยี่ยมชมฟาร์มนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะครับ ที่ตั้งของฟาร์มนะครับ อยู่ที่บ้านหนองเม็กตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวผมสิทีมช่องทางหรือเบอร์ติดต่อไว้นะครับใต้คลิปนี้นะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับคันพี่น้องสนใจท่อนพันธุ์นะครับหญ้าบ่ว่าจะเป็นหญ้าแพงโกลานะครับ หรือหญ้าในนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามได้นะครับ หรือคันพี่น้องนะครับมาเบิ่งแล้วนะครับ สนใจในตัวงัวนะครับเราก็จะมีแบ่งให้กับพี่น้องนะครับ เพื่อที่จะไปเลี้ยงนะครับ นำไปนะครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์คุ้มฝูงก็ได้นะครับผมว่างัวอยู่นี่นะครับก็เชื่องๆนะครับเราก็จะมีการปล่อยแบบธรรมชาติเลยนะครับปล่อยให้งัวได้ย่างให้งัวได้ มีอิสระนะครับในการ ใช้ชีวิตนะครับเพราะว่าบางครั้งคันเราจำกัดนะครับพื้นที่ของมันนะครับงัวก็จะ มีลักษณะค่อนข้างที่จะเครียดนะครับเพราะนั้นแล้วเราก็จะมีการเลี้ยงงัวแบบค่อนข้างที่จะอิสระให้งัวได้แทะให้งัวได้เล็มหญ้านะครับตามธรรมชาติของงัวเลยนะครับผมงัวก็จะมีความสุขนะครับแล้วก็สามารถเจริญเติบโตนะครับได้ดีมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับพี่น้องครับเบิ่งครับวิถีชีวิตของ เกษตรกรชาวเลี้ยงงัวนะครับ นี่ครับพี่น้องครับเบิ่งครับ เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับโดยใช้หญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผลผลิตที่ได้พี่น้องก็เบิ่งเอานะครับผม อ่านี่ครับพี่น้องครับ โอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อคลินิกกันนะครับพี่น้องถึงใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับTUTA Farm ด้วยเด้อครับขอบคุณครับ